สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมนะครับ Ben PTN นะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการประกอบอ่าชุดถังน้ำมันนะครับผม มันก็จะประกอบไปด้วย นี่นะครับก็คือชุดลูกลอยนะครับหนึ่งตัวนะครับ ชุดลูกลอยนี่ผมใช้เป็นชุดลูกลอยของเดิมๆนะครับ ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ แค่เอาไปล้างนะครับผม อ่าส่วนใครที่ไม่ใช้อ่าตัวลูกลอยอะไรก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เสียหรือไม่เสียยังไงก็ใส่ปิดถังไว้เฉยๆก็ได้นะครับ เพราะบางคนก็หน้าไมค์ไม่ได้ใช้งานนะครับผม แต่ถ้าใครใช้ก็ต้อง อ่าใช้ตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมันด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็มันจะมีนี้ด้วยนะครับ เป็น อ่าซีลโอลิงกันน้ำมันนะครับผม อ่าแล้วก็ก็อกน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาใหม่เลยนะครับ ก็อกน้ำมันเบนซิน อ่าก็คือว่าถ้าเราไม่เสียตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเสียก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวล็อก อ่านี่ครับตัวล็อกลูกลอยนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ ฝาถัง ฝาถังนี้ก็ของเก่ามันขึ้นสนิมนะครับ ก็เลยซื้อมาใหม่ นี่นะครับ ถังนะครับผมที่ซื้อมานะครับ เป็นถังเดิมๆนะครับผมอ่าของเบิกศูนย์เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ มันก็จะป้องกันอ่าเนี่ยเขาทาน้ำมันมาให้ไม่ให้มันขึ้นสนิมตรงขอบฝาถังนะครับผมไอ้นี่ก่อนเราจะประกอบเดี๋ยวเราก็ต้องแกะก่อนนะครับ ก็คือว่าชุดนี้อ่าบางคนจะใส่เป็นของอ่าอลูมิเนียมก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบหรือบางคนไปพ่นสีใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ของผมรถคันนี้มันอาการมันหนักนิดนึงตรงที่ว่าในถังนะครับ มันมีสนิมนะครับเต็มเลยนะครับผม ผมทำการล้างกับน้ำยาเป็ดมันก็ออกนะครับ แต่พอหลังจากนั้นนะครับ มันก็ขึ้นสนิมมากกว่าเดิมก็เลยตัดสินใจมันไม่จบนะครับผม มันก็เปลืองนะครับทำหลายๆรอบ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ทำการใส่ชุดลูกลอยลงไปนะครับผม ชุดลูกลอยนะครับเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ มันก็จะมีอ่าตัวนี้ครับ เป็น mark อยู่นะครับผม อ่าเราก็ต้องให้ตรงกับ mark ของในตรงถังนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เราจะลงล็อกพอดีเลยนะครับผม อ่า ก็จะมีตัวโอลิงนะครับ อันนี้ก็กันน้ำมันเบนซินออกมานะครับ อันนี้เราก็ถอดมา แล้วก็ อ่า นี่ครับ อยู่ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ใส่ทับลงไปนะครับผม หรือว่าเรามาใส่กับลูกลอยก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย เอาลูกลอยใส่ลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ตามมันไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนหาตำแหน่งที่ผมบอกนะครับ ก็คือ เนี่ย mark นะครับ ให้ตรงกับ mark ของมันนะครับผม ถ้าเราใส่ไม่ตรง mark นะครับ มันจะไม่เข้านะครับเพื่อนๆ มันจะค้ำอยู่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า พอเราใส่ตรงนี้เรียบร้อย เราก็หาตัวล็อกนะครับผม ตัวล็อกชุดลูกลอยนะครับ นี่ครับ ขันเข้าไปครับผม ชุดลูกลอยนี่อ่ามันก็จะมี mark เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ สังเกตดูนะครับว่ามันจะมี mark ที่ขีดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อ่าตรงนี้นะครับมันก็จะตรงกับ mark ของถังนะครับ มันก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ก็คือว่าเวลาเราใส่อะพยายามหมุนตอนที่เราล็อกนะครับ mark ตรงนี้นะครับ มันจะต้องมาตรงกัน อ่าแค่นั้นเองครับผม คือถามว่าถ้าเราใส่ไม่ตรง mark มันตรงนี้มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพื่อนๆแต่ว่า อ่าทางที่ดีถ้ามันมี mark มาเราก็ทำให้มันตรง mark ไว้ดีกว่านะครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลย ดู O-ring ให้ดีนะครับว่ามันมีการปิ้นอยู่หรือเปล่า นี่ครับ แล้วก็ทำการกดนะครับผมแล้วหมุน แต่ถ้า O-ring ใหม่นะครับมันแข็งนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันหนานะครับ ก็ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุน หมุนล็อกมันนะครับ ให้มันค้ำกับล็อกมันพอดีแล้วก็ให้ เบ้าตรงนี้นะครับตรงกับตรงถังนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอ จัดการใส่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเมื่อเราใส่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ สังเกตไหมครับเนี่ย นี่ครับ mark ตรงนี้ก็จะ ตรงกันกับถังนะครับผม ตรงนี้ก็เข้าล็อกของมันก็วนนะพอดีนี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับใส่ชุดลูกลอย หลังจากนั้นนะครับก็ฝานี้ก็ค่อยใส่ตอนหลังก็ได้นะครับฝานี้ก็ ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่เลยนะเพื่อนอันนี้ก็ สั่งมาตรงรุ่นเลยนะครับเบิกศูนย์ นี่ครับ นี่ปิดไปได้เลย นี่นะครับ พอเราประกอบสั่งตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเหลือตรงนี้นะครับก็คือว่าเป็นชุด เขาเรียกว่า ตัวก็อกน้ำมันเบนซินนะครับผม เราก็เอานี้ออกนะครับ ชุดก็อกน้ำมันเบนซินนะครับเวลาเราประกอบนะครับผม อ่าเราต้อง มีกรองมีอะไรของก๊อกตัวก๊อกด้วยนะครับสังเกตดูนะเวลาเราซื้อมานะครับมันจะมีตัว เนี่ยตัวกรองนะครับผม แล้วก็มีโอลิงนะครับ โอลิงกันน้ำมันนะครับ อันนี้เขาก็จะให้มาเลยนะครับ แล้วตัวกรอง นี่นะครับ เวลาเราใส่นะครับสังเกตดูนะครับโอลิงตรงนี้นะครับมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ มันกันน้ำมันรั่วนะครับผมเวลาเราใส่นะครับ แล้วก็ตรงนี้อ่าเราใส่จากตรงนี้ก็ได้ นี่ครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับอ่า เนี่ยเราก็ไปประกบกับตัวก๊อกได้เลย พอเราใส่เสร็จนะครับอ่ามันก็จะเข้านี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือเข้าล็อก ที่มันกำหนดไว้ให้แล้วนะครับก็คือถ้าเราใส่ไม่เข้าล็อกมันก็จะไม่อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ พอเราใส่เข้าล็อกของมันนะครับเราก็ทำการใส่ตรงที่อ่าถังน้ำมันได้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาเราใส่นะครับก่อนเราจะขันให้แน่นนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องสังเกตอ่ารูน้ำมันให้ดีนะครับว่า เราจะให้มันไหล อยู่องศาไหนนะครับสมมติถ้าเราใส่ไปแล้วนะครับแล้วถ้าเรากะไม่ไม่ถูกนะครับเราก็ต้องมาขันใหม่มันเสียเวลานะครับเพื่อนๆเนี่ยครับอย่างเช่นเนี่ยผมต้องการให้มันอยู่องศาเราใส่เข้าไปเนี่ย เราต้องการให้มันอยู่องศานี้ใช่ไหมครับเนี่ย เราก็ทำการขันองศานี้เลยแล้วเราก็ไปวัดกับถังดูถ้าเราคว่ำถังมามันจะอยู่ประมาณไหนแต่ถ้าเราวัดผิดองศานะครับเดี๋ยวเราเดินสายน้ำมันมันจะลำบากนะครับเพื่อนๆ เราก็วัดสายองศาให้ดีว่าเราอยากให้น้ำมันนั้นไปทางไหนนะครับเนี่ยเราก็ทำแล้วก็ลองดูอ่าประมาณนี้ อ่าพอเรามั่นใจนะครับเราก็ใช้ตัว เนี่ยตัวเมียตัวนี้ครับที่มันติดมาก็ขันเข้าไปได้เลย เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับผม ขันเข้าไปแล้วก็เราก็เล็งองศาให้ดี พอขันเสร็จหลังจากนั้น เราก็พาไปประกอบกับตัวรถได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาตั้งได้เลย นี่ครับผม พอเรามาตั้งกับตัว รถแล้วนะครับ สังเกตดูครับเพื่อนๆ มันจะมีน็อตอ่า นี่ครับ เบอร์สิบนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เบอร์สิบสองตรงนี้นะครับ เราก็มาร้อยให้เรียบร้อยนะครับผม เนี่ยสองตัว พอเราพอเราเอามาขันให้เรียบร้อย ไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็แจ็คตรงนี้นะครับ ก็เป็นแจ็คเซนเซอร์ของไอตัวกอง เอ้ยไม่ใช่ตัวลูกลอยเบนซินนะครับผม อ่า เราก็มาต่อกับ แจ็คของมันได้เลย นี่ครับ ตรงสีขาวตรงนี้ที่เราเดินเอาไว้แล้ว เราก็มาเสียบได้เลย นะครับ ครับผม นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การติดตั้งถัง น้ำมันเบนซินนะครับผมเป็นของเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ ซื้อของอลูมิเนียมมานะครับ พอเราติดตั้งก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทำการ ติดตั้งถังแล้วก็เดี๋ยวจะเหลือชุดคาบูนะครับ แล้วก็ ชุดสีแล้วก็เบาะนะครับ เดี๋ยวเบาะนี่จะเป็นคลิปต่อไปนะครับผม มาชมกันต่อนิดนึงนะครับ นี่นะครับ พอถ่ายเรียบร้อยแล้วนะ ก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ผมได้ทำการยึดน็อตตรงนี้นะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็สาย นะครับ แล้วก็ ตัวที่ผมบอกนะครับ ก็คือก๊อกน้ำมันนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมครับ ก็คือเราต้องให้มันหัน นี่ครับ หันออกมาเพื่อที่เราจะ ใส่สายน้ำมันให้ได้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ ก็มาติดตั้งถังน้ำมันนะครับผม นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เหลืออีก ไม่ไม่มากแล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ